เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งนอกเหนือจากระบบเรื่องของถนนที่อาจจะไม่ค่อยได้มาตรฐานแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้าส่องสว่างค่ะชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่า ไฟฟ้าส่องสว่างนะคะบริเวณเกาะกลางถนนบนถนนกาญจนวานิชสายด่านพรมแดนสะเดาหาดใหญ่เนี่ยดับมานานมากแล้วค่ะจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนแล้วก็เคยมีผู้เสียชีวิตมาแล้วหลายรายด้วยนะคะแต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับถนนกาญจนวานิชบ้านทวีทรัพย์หมู่1ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะเข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่าไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณเกาะกลางถนนบนถนนกาญจนวานิชหมู่1ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาบริเวณหลักกิโลเมตรที่9รวมระยะทางเนี่ยเพียงแค่ประมาณ500 เมตรเท่านั้นเองค่ะเกิดเหตุไฟฟ้าเกาะกลางถนนดับมืดสนิทแบบนี้มานานหลายเดือนแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นบอกว่าเดือดร้อนค่ะรวมไปถึงผู้ที่ขับขี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอย่างมากเนื่องจากว่ามองไม่เห็นเลยค่ะว่า
ค่ะ
บริเวณนั้นเนี่ยมีสิ่งกีดขวาง อะไรอยู่บ้างหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นสุนัขหรือแมวที่อาจจะเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นบอกว่าถ้ารถที่ขับมาเนี่ยไม่มีทางจะมองเห็นเลยค่ะจึงมักจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนรวมไปถึงคนก็เคยมีนะคนที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นบอกว่าก็เคยมีเหตุเฉี่ยวคนเดินเท้าเสียชีวิตมาแล้วด้วยรวมไปถึงยังมีผู้ที่รับบาดเจ็บจากการเฉี่ยวชนมาแล้วด้วยเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเป็นจุดกลับรถหรือว่าจุดยูเทิร์นรถไฟฟ้าบริเวณเกาะกลางถนนค่ะที่มันมืดเนื่องจากว่ามันดับมานานหลายเดือนเนี่ยบอกว่าตอนนี้นี่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปรับผิดชอบหรือว่าซ่อมแซมแก้ไขเลยนะคะโดยล่าสุดบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเพิ่งเกิดเลย
ค่ะ ค่ะ
23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุกับรถยนต์กระบะคันหนึ่งที่ขับมาจากตัวเมืองสะเดาเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะที่ไฟฟ้าเกาะกลางถนนดับเนี่ยนะคะทำให้มองไม่เห็นคนเดินเท้าค่ะปรากฏว่าไปเฉี่ยวชนคนที่กำลังเดินอยู่บนถนนเสียชีวิตคาที่เลยนะคะชาวบ้านบอกว่าพอเห็นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ แก้ปัญหาได้ก็คือแค่ไปเพิ่มไฟฟ้าส่องสว่างหรือว่าไปแก้ปัญหาหลอดไฟที่มันดับให้กลับมาติดเหมือนเดิมแค่นั้นเองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยแบบเดิมอีกซึ่งเส้นทางดังกล่าวค่ะเป็นถนนสายหลักและเป็นประตูบ้านประตูเมืองเพราะก็มองว่ามันอยู่ใกล้กับด่านพรมแดนสะเดาด้วยนะคะที่จะรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวบ้านเราซึ่งบอกว่า
ค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องผ่านด้วย เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โห ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวบ้านเราเสียหายเลยนะคะ ฉะนั้นฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งท้องถิ่นเองก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชมรายการเรา ถ้าเห็นนะคะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ได้ขออะไรมากเลย แค่ไปซ่อมระบบไฟฟ้าส่องสว่างเกาะกลางถนน ให้กลับมาส่องสว่างเหมือนเดิมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะสามารถลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้แล้วค่ะ
ค่ะ
อุบัติเหตุสามารถที่จะป้องกันได้นะคะ 1 ไม่ประมาท อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของถนน แล้วก็แสงสว่างในบริเวณดังกล่าวก็ต้องพร้อมสำหรับการขับขี่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ